เรื่องรักนี้เป็นหน้าที่ดำเอง โดยหนูมา บทที่ 5 พี่เลี้ยงมือโปร ชื่นชนกมองหน้าดวิดตาโต น้องชายเธอต้องดีใจแน่ๆ เพราะจะได้เล่นกับข้าวเหนียวดำเวลามาค้างที่นี่ ว่าแต่เขาจะไปแล้วไปลับ ไม่กลับมารับเจ้าหมาน้อยหรือเปล่า เธอไม่มีปัญหาเรื่องต้องเลี้ยงดูเจ้าตัวเล็ก เพราะหลงรักมันไปแล้ว ก็แค่ยังอยากเจอหน้าเขาอีกสักระยะ
เดี๋ยวผมจะโอนเงินไว้ให้เป็นค่าอาหารและค่าใช้จ่ายอื่นๆของก้อนถ่าน
จากนั้นเขาหันไปมองหน้าหลานสาว
อาจะพาหนูมาเยี่ยมก้อนถ่านบ่อยๆ พอมันคุ้นกับอาไม่กัดอาแล้ว เราค่อยรับมันกลับบ้านเราดีไหมคะ
ดีค่ะ เธอเผลอตอบรับเขาในใจ ส่วนคนถูกถามหน้ามุ้ยคิ้วขมวด ท่าทางไม่พอใจกับข้อเสนอนี้สักเท่าไหร่ชื่นชนกเห็นสีหน้าแบบนั้นกลับดีใจ เพราะเหมือนจะเป็นครั้งแรกที่เด็กหญิงยอมแสดงอารมณ์อื่นนอกจากอารมณ์เศร้า มาวิทงานยุ่ง ปากเล็กๆเชิดขึ้น
ถ้าอามาส่งหนูไม่ได้ ก็ให้อาเมธมาส่งแทนไง
อาแม่ต้องขับรถ
เอามาส่งได้ครับ
เมธารีบยืนยัน แม่มาเยี่ยมก้อนถ่านได้ไหมคะ คราวนี้เด็กหญิงหันมาส่งเสียงอ้อนชื่นชนก ตอนนี้มาได้ทุกเวลาค่ะ แต่ต่อไปถ้าอาไปทำงาน เราอาจจะต้องนัดเวลากัน ตกลงกันได้แล้วฝ่ายแขกก็ลากลับไป 3 ทุ่ม ตอนที่ชื่นชนกนอนไถหน้าจอมือถือดูโน่นนี่อยู่ ดวิดก็ส่งข้อความมาทางไลน์
นอนยังคุณ ผมโทรหาได้ไหม
เมื่อเธอตอบกลับไปว่าได้ พักเดียวเขาก็โทรเข้ามา
ผมลืมขอเบอร์บัญชีคุณ
ที่จริงคุณไม่ต้องโอนเงินมาหรอก ยังไงฉันก็ตั้งใจเลี้ยงเหนียวดำอยู่แล้ว
คือ
เขาพูดมาแค่นี้แล้วก็เงียบไป มีอะไรก็พูดมาตรงๆเถอะค่ะ
คุณบอกหลานสาวผมว่าตอนนี้มาได้ทุกเวลา แต่ต่อไปถ้าทำงานแล้วต้องนัดเวลากัน
ใช่ค่ะ
แปลว่าตอนนี้คุณอยู่ในช่วงรอไปทำงานใหม่ล่ะครับ
คุณพูดแล้วฟังดูดีมากเลยค่ะ จริงๆ คือบริษัทเก่าที่ฉันเคยทำงานเลิกกิจการ ฉันว่างงานมา2 เดือนกว่าแล้วค่ะ สมัครงานไปหลายที่แล้ว ที่อยากทำเขาก็มีคนของเขาแล้ว ที่เรียกมาก็มีหลายปัจจัยที่ฉันไม่โอเค ก็เลยยังวิจัยฝุ่นอยู่ค่ะ
งั้นคุณรับงานพิเศษไปพลางๆก่อนได้ไหม
คุณยังไม่รู้เลยว่าฉันเรียนจบอะไร จะจ้างทำงานซะแล้ว
คุณเรียนจบอะไร
พัฒนาชุมชนค่ะ พอจะไปทำงานกับคุณได้ไหม
ที่จริงงานที่ผมอยากให้คุณทำจบอะไรก็ทำได้ แค่ต้องเป็นคุณเท่านั้น
หือ เขาหมายถึงงานอะไร อย่าบอกนะว่า
ผมอยากจ้างคุณดูแลเมจิ
ได้ยินคำเฉลยจากเขาแล้วหัวใจแฟบไปนิดนึง ตามประสาสาววัยใกล้30ที่ไม่มีแฟนมานานมากแล้ว ก็คาดหวังว่าจะมีเรื่องโรแมนติกเข้ามาในชีวิตบ้าง ดูแลยังไงคะ
เป็นแนนนี่น่ะ
ที่บ้านคุณก็มีแม่บ้านไม่ใช่เหรอคะ อาวุโสแล้วน่าจะมีประสบการณ์เลี้ยงเด็กเก่งกว่าฉันอีก
คุณเลี้ยงเด็กเก่ง เจอกันหนเดียว หลานสาวผมพูดถึงคุณตลอดเลย น้องชายคุณก็น่ารัก แต่เหตุผลสำคัญที่สุดเลยก็คือก้อนถ่าน
หมาเนี่ยนะคะ
ก้อนถ่านไม่ใช่แค่หมาธรรมดา แต่เป็นของขวัญที่พี่ชายผมให้เมจิ ทั้งพ่อทั้งลูกช่วยกันเลี้ยงเจ้าหมานั่นมา แล้ว มันก็อยู่ในวันที่เขาตาย
ท้ายประโยคเสียงเขาเครือ ฉันเข้าใจแล้ว
ไหนๆตอนนี้คุณก็ว่างงาน
ฉันรองานใหม่เรียกอยู่ค่ะ เธอรีบแก้ เอาคำที่เขาเคยพูดก่อนหน้านี้มาใช้ เพราะคำว่าว่างงาน ฟังแล้วเหมือนเป็นคนไม่มีคุณภาพยังไงไม่รู้
ขอโทษครับ
เสียงเขากลั้วขำนิดๆ
ถ้าผมจ้างคุณดูแลหลานสาวผม ดูแลข้าวปลาอาหาร พาแกไปพบหมอตามนัด ไปทำกิจกรรมอะไรที่เหมาะสำหรับเด็ก5 ขวบ คุณจะช่วยผมได้ไหม
ที่ไหนคะ
ฮะ
ฉันหมายความว่าฉันต้องดูแลหลานสาวคุณที่ไหน
ถ้าเป็นบ้านคุณ คุณจะสะดวกไหม หรือคุณจะย้ายทั้งตัวคุณแล้วก็ก้อนถ่านมาอยู่บ้านผมดี
หลานสาวคุณไม่ไปโรงเรียนเหรอคะ ถ้าดูจากอายุแกก็น่าจะเรียนอนุบาล3แล้ว
ผมอยากให้แกแข็งแรงกว่านี้ก่อน เราค่อยกลับไปเรียน
คุณอยากไม่ได้ค่ะ
ฮะ คุณว่าไงนะ
คุณต้องถามเมจิว่าแกอยากได้แบบไหน คุณจะกะเกณฑ์เอาตามความสะดวกของตัวเองไม่ได้ค่ะ ถ้าจะให้ดีควรปรึกษาจิตแพทย์เด็กด้วย แกผ่านเรื่องร้ายมาขนาดนั้น ควรได้รับคำแนะนำจากผู้เชี่ยวชาญ ว่าเราควรต้องดูแลแกแบบไหน
คุณคือคนที่ผมตามหา
ขนาดนั้นเลยเหรอคะ เขินมากที่ได้รับการอวยยศถึงขนาดนี้
ผมคิดไม่ผิดเลยที่ทาบทามคุณมาเลี้ยงหลานผม แล้วก็หมาของหลานผมด้วย
แล้วเขาก็เสนอตัวเลขเงินเดือน และค่าใช้จ่ายสำหรับหลานและหมาของหลานมา คุณจะจ้างฉันทำงานนี้กี่เดือนคะ
ถามแบบนี้แสดงว่าคุณตกลงแล้วใช่ไหม ผมดีใจนะเนี่ย
ยังค่ะ อย่าเพิ่งดีใจ ระยะเวลาในสัญญาจ้างมีผลต่อการตัดสินใจของฉันด้วยค่ะ
เราลองกันที่3 เดือนก่อนได้ไหมครับ ผมหวังว่าทั้งน้องเมย์และก้อนถ่านจ จะปรับตัวได้ คุณเองก็จะได้ไปทำงานตามที่คุณเรียนจบมาด้วย
ฉันขอเป็นแบบนี้ได้ไหมคะ ถามน้องเมย์ก่อน แกเปลี่ยนที่อยู่มาครั้งหนึ่งแล้วตอนย้ายมาบ้านคุณ ถ้าต้องย้ายมาบ้านฉันอีก แกจะโอเคไหม ฉันคงไม่สะดวกย้ายทั้งตัวเองและหมาไปอยู่บ้านคุณ
งั้นอีก 2-3 วันเจอกันครับ ผมจะพาน้องเมย์ไปหาคุณที่บ้าน ไปคุยกันที่นั่น
ได้ค่ะ
ฝันดีนะครับ
เขาบอกทิ้งท้ายด้วยเสียงนุ่มก่อนจะวางสายไป คืนนั้นชื่นชนกนอนพลิกไปพลิกมารู้สึกตื่นเต้นอย่างบอกไม่ถูก เธอพลอยหลับไปตอนไหนไม่รู้ แล้วก็ตื่นเช้าขึ้นมาโดยไม่ฝันอะไรทั้งสิ้น ดวิดชะงักมือที่ยกถ้วยกาแฟขึ้นจิบเมื่อเห็นคนที่เดินเข้ามาในห้องโถง เขาปั้นยิ้มน้อยๆที่ดูจอมปลอมอย่างยิ่งส่งให้ฝ่ายนั้นตอนที่ทักทาย
ท่านประธานแวะมาถึงนี่ มีงานอะไรจะสั่งเป็นพิเศษหรือเปล่าครับ
เขาถามมาจากที่นั่ง ไม่ได้ลุกขึ้นยืนต้อนรับด้วยซ้ำทั้งที่เรียกขานแบบยกย่อง ผู้ชายรูปร่างสูงเพรียวสวมเชิ้ตแบรนด์เนมและกางเกงที่เขาเชื่อว่าคงเข้าชุดกับสูทที่ถอดไว้ในรถเดินเข้ามาทรุดตัวลงนั่งบนเก้าอี้ตัวหนึ่ง เขาวางตุ๊กตาหมีที่ถือมาลงบนเก้าอี้ตัวข้างๆกัน
อาหารเช้าไหมครับ
ถามไปตามมารยาทเท่านั้นแหละไม่ได้อยากจะกินอาหารด้วยไม่ว่ามื้อไหน
ไม่ละ ฉันกินมาจากบ้านแล้ว
ดนัยตอบ บ้านที่ว่าก็คือบ้านใหญ่ของมุ่งพาณิชย์บ้านที่เขาและแม่กระเด็นออกมาตั้งแต่เขาอายุแค่10 ขวบ เมื่อแม่ทนการเป็นเมียแรกที่ไม่ได้จดทะเบียนต้องอยู่ร่วมบ้านกับเมียน้อยที่มีทะเบียนสมรส และมีลูกชายแก่เดือนกว่าลูกตัวเองไม่ไหว
แวะมานี่มีอะไรหรือเปล่า
ในใจอยากจะพูดต่อว่าไม่ได้ชอบพอกันจนแวะมาหาถึงบ้านได้
มาเยี่ยมหลาน ได้ข่าวว่ายังพักฟื้น ยังไม่ไปโรงเรียนใช่ไหม น้องเมย์ยังไม่ตื่นเลย วันนี้น่าจะยังไม่ได้เจอหรอกมั้ง เช้านี้มีประชุมด้วยไม่ใช่เหรอ
แม้จะถูกย้ายจากตำแหน่งรองประธานไปนั่งตำแหน่งที่ปรึกษา หลังเคลียร์งานในความรับผิดชอบให้คนที่มาแทนแล้วก็แทบไม่มีงานให้ทำไม่มีผู้ใต้บังคับบัญชาโดยตรงแต่เขาก็ยังรู้กำหนดการของผู้บริหารระดับสูง ฝ่ายนั้นถอนหายใจ
ถ้างั้นฉันฝากตุ๊กตาไว้ให้หลานด้วย ขอบคุณแทนน้องเมย์
เขาตอบรับแค่ห้วนๆ เมื่อแขกลุกขึ้นเขาก็ลุกด้วยเพราะได้เวลาต้องออกจากบ้านไปบริษัท แต่จู่ๆแขกก็หันกลับมาพูดด้วยเสียงนุ่มนวล
ที่จริงช่วงนี้นายก็ไม่ได้มีงานสำคัญอะไร จะอยู่บ้านคอยดูแลน้องเมย์ก็ได้นะ หลานเพิ่งเจ็บหนักมา พ่อก็ตาย คงอยากให้อาคอยอยู่ใกล้ๆ แล้วถ้ามีประชุมอะไรที่เกี่ยวข้อง นายค่อยเข้าไปก็ได้ ครับ
ดวิดกัดฟันตอบรับเสียงสุภาพทั้งที่อยากชกหน้าคนพูดให้เต็มหมัด พูดแบบนี้มันก็เหมือนเขี่ยเขาออกจากบริษัทของครอบครัวนั่นแหละ เขาเดินตามดนัยออกไปถึงหน้าบ้าน ไม่ใช่เพราะเป็นเจ้าบ้านที่ดี แต่เพราะอยากแน่ใจว่าผู้มาเยือนออกจากบ้านไปแล้ว ตอนที่เดินผ่านห้องรับแขก ชายหนุ่มเหลือบมองกระจก แล้วเห็นภาพที่เห็นทีไร เขาอยากไปเกิดใหม่ให้รู้แล้วรู้รอด เขาและดนัยมีส่วนสูง รูปร่างและหน้าตาคล้ายกันมาก จนใครเห็นก็บอกได้ว่าต้องเป็นพี่น้องกัน ก็แน่ละ เรามีพ่อคนเดียวกันนี่นะ แล้วก็ดันหน้าเหมือนพ่อด้วยกันทั้งคู่ เขาเกลียดความจริงเรื่องนี้ที่สุด สุดสัปดาห์เวียนมาถึงอีกครั้ง ชื่นชนกตื่นเช้าเป็นปกติมาทำกิจวัตรประจำวัน ทั้งหุงข้าวทำกับข้าวใส่บาตร รดน้ำต้นไม้ และจับข้าวเหนียวดำอาบน้ำ รายการหลังนี้ยากสุดเมื่อต้องจัดการเพียงคนเดียว เพราะข้าวเหนียวดำยังคงเป็นหมาตัวแสบ ที่วิ่งหนีทุกครั้งที่เห็นสายรัดตัวสำหรับอาบน้ำ โมจิที่มักจะมาค้างกับเธอเกือบทุกวันหยุด และช่วยจับหมาอาบน้ำไปเที่ยวบ้านญาติฝั่งพ่อ กว่าจะมาบ้านเธอก็คงเป็นช่วงเย็น ถ้าเป็นสัปดาห์อื่นเธอคงรอโมจิมาช่วย แต่เพราะวันนี้ดวิดจะพาน้องเมจิมาบ้าน เธอจึงอยากให้ข้าวเหนียวดำสะอาดและหอมพร้อมรับแขก เธอค่อนข้างสนใจข้อเสนอของเขา เพราะเมจิเป็นเด็กน่ารักที่น่าจะดูแลกันได้ งานนี้รายได้ดี ได้อยู่บ้านยังได้เลี้ยงข้าวเหนียวดำต่อ ที่สำคัญที่ไม่อยากยอมรับออกมาตรงๆเลยก็คือ ยังได้เจอดวิดนั่นแหละ เมื่อได้ยินเสียงรถจอดหน้าบ้าน ชื่นชนกรีบขมวดผมยาวที่สระจนหอมกรุ่นแล้วปล่อยให้แห้งเอง มัดเป็นมวยเสียบด้วยตะเกียบที่คว้าได้จากแถวๆนั้น ตอนที่เดินเร็วๆออกไปยังหน้าบ้าน เธออดเหลือบตาดูในกระจกไม่ได้ ผู้หญิงผิวไม่ขาวแต่ไม่ดำ ผมยาวหยักศกนิดๆขมวดเป็นมวยยุ่งๆ ถ้ามองแยกชิ้นส่วนตาจมูกปาก แต่ละชิ้นก็เรียกว่าใช้ได้ แต่พอดูรวมๆแล้วดูเรียบและจืด แถมมัวทำงานวุ่นจนลืมทาแป้งทาปากอีกแล้ว อ้อ จมูกมันด้วย เธอบ่นขึ้นในใจตอนที่เผลอเอามือไปแตะเข้า ชาตินี้คงเป็นได้แต่แนนนี่นั่นแหละ ยิ่งมองเห็นคนที่เดินลงมาจากที่นั่งคนขับ เธอก็อยากจะถอนหายใจออกมา ขาวเนียนกล้ามแน่น เบ้าหน้าฟ้าประทานแบบนี้ แค่เสื้อยืดคอวีสีขาว กางเกงคาโก้สีกากี รองเท้าผ้าใบก็ดูหล่อดูแพง วาสนาผู้ใดน้อ รำพึงรำพันไปมองเขาไป ไม่รู้ตัวเลยว่าส่งสายตาแบบไหนไป จนเขากระแอมแล้วถามขึ้นมานั่นแหละถึงได้รู้สึกตัว
มีอะไรหรือเปล่าครับ
ดวิดยิ้มให้เธอก่อนถามเสียงนุ่ม อยากจะตอบเหลือเกินว่ามีใจ แต่ที่พูดออกไปก็คือ สวัสดีค่ะ ทักคุณอายิ้มให้ลูกน้องเขา แล้วรีบหันไปทักคุณหลาน น้องเมย์วันนี้หนูน่ารักจัง หญิงสาวก้มลงไปกอดเด็กน้อย ลูบหัวที่มีเปียเบี้ยวๆรุ่งริ่งสองข้างเบาๆ
ผมรีบไปหน่อย เปียมันเลยเบี้ยวๆ คุณช่วยทำผมให้น้องเมย์ใหม่ได้ไหมครับ
ได้ยินแบบนี้รู้เลยว่าเปียของเด็กน้อยเป็นฝีมือใคร ฮ่า แอบถอนหายใจเบาๆ ยิ่งอยากได้เป็นพ่อของลูกมากขึ้นอีก เข้าบ้านกันก่อนค่ะ
หมาอยู่ไหนครับ
ดวิดมองข้ามรั้วเข้าไปในบ้าน ชื่นชนกออกจะเห็นใจเขาเพราะโดนกัดมา2 ครั้งแล้ว ขังไว้ข้างบ้านค่ะ แม่คิดถึงน้อง คนเด็กสุดรีบบอกเห็นสายตาระแวงของเขาแล้วเธอก็ออกจะเห็นใจ ครั้งล่าสุดเขาโดนกัดจนเลือดออก เข้าบ้านก่อนค่ะ เดี๋ยวค่อยหาวิธีกัน เมื่อเข้ามานั่งกันในบ้านเรียบร้อยแล้ว เธอก็เดินไปยังประตูข้างบ้าน เมื่อเปิดประตูออกข้าวเหนียวดำที่คงจะรออยู่นานแล้วเบียดตัวเข้ามาอย่างว่องไว มันวิ่งจีไปยังห้องอเนกประสงค์ แล้วกระโจนเข้าหาเมจิ ท่าทางดีอกดีใจ ส่วนมนุษย์อีก2 คนนั้นเจ้าหมาเด็กมองแล้วกระดิกหางนิดๆ ไม่มีท่าทางดุร้าย หนึ่งเด็กหนึ่งหมากอดรัดฟัดเหวี่ยง เมจิหัวเราะเสียงสดใส ทำเอาคุณอาหนุ่มยิ้มกว้างไปด้วย
อยู่ในบ้านมันไม่ดุนี่
ชายหนุ่มพูดขึ้น
ทำไมอยู่นอกบ้านมันกัดผม
มันต้องมีสาเหตุค่ะ ชื่นชนกเชื่อแบบนั้น เดี๋ยวคอยสังเกตกันไปจะได้เลี่ยงได้ ตอนที่พาเจ้าแสบกลับบ้านคุณ
เราจะคุยกันที่ไหนดี
พูดแล้วเขาก็กรอกตาไปยังหลานสาว น่าแปลกที่รู้จักกันไม่นาน แต่เธอรู้เลยว่าเขาไม่อยากคุยต่อหน้าเมจิ ถ้างั้นก็ไปชมสวนครัวกับสวนกระถางของฉันกันค่ะ
น้องเมย์อยู่กับอาเมธกับก้อนถ่านก่อนนะคะ อาขอไปชมสวนของอาชื่นแป๊บหนึ่ง
ดวิดพยักหน้าให้เมธา แล้วเดินตามหลังเจ้าของบ้านไป สองคนมานั่งที่ม้านั่งหินอ่อนริมกำแพงบ้าน แล้วจึงได้เริ่มคุยกันอย่างจริงจัง คุณได้คุย
ตกลงคุณ
ต่างคนต่างถามออกมาพร้อมกัน
เชิญคุณก่อน
ชายหนุ่มผายมือเชื้อเชิญ คุณได้คุยกับน้องเมย์คุยกับหมอของแกหรือยังคะ
คุยแล้วน้องเมย์อยากอยู่กับก้อนถ่าน แกชอบคุณชอบพี่โมจิ ส่วนหมอของแกแนะนำให้ฟังเสียงแก ให้แกได้อยู่ในที่ที่สบายใจ มีคนที่เข้าใจ สักพักก็จะปรับตัวได้
เขาพูดจบแล้วมองหน้าเธอแบบคาดหวัง
สบายใจยัง ทีนี้คุณจะว่าไง ตกลงรับงานแนนนี่ไหมครับ
ฉันขอถามน้องเมย์ต่อหน้าเลยได้ไหม ถ้าทุกอย่างโอเค ฉันก็จะรับตามที่คุณเสนอมา ทั้งค่าจ้างแล้วก็ระยะเวลาทำงาน
ป่ะ งั้นไปกัน
เขาลุกขึ้นยืนแล้วส่งมือให้เธอ มือเขาใหญ่และดูแข็งแรง ดูน่าจะเป็นหลักให้ยึดเหนี่ยวได้ในวันที่อ่อนล้า แม้วันนี้เธอจะแข็งแรงลุกขึ้นเองได้สบาย แต่ขอฉวยโอกาสสักหน่อยเถอะ ชื่นชนกเอื้อมมือไปจับมือเขาไว้แล้วลุกขึ้นยืน เดินตามกันมาจนถึงห้องหน้าบ้าน ลืมไปเลยว่ายังจับมือกันไว้ จนกระทั่งเห็นคิ้วที่เลิกสูง และสายตาคล้ายจะล้อเลียนของเมธา ทั้งคู่เลยพร้อมใจกันปล่อยมือ
เมจิคะ
คุณอาหนุ่มเรียกหลานสาวเสียงอ่อนโยน เด็กน้อยที่กำลังกอดรัดเพื่อนเล่นอยู่เงยหน้าขึ้นมอง
อาชื่นตกลงแล้วนะคะ ให้หนูมาอยู่กับก้อนถ่านที่นี่ได้
ใบหน้าที่มักจะเศร้าเปลี่ยนเป็นยิ้มเบิกบาน กอดเจ้าตัวดำไว้จนหมาน้อยดิ้นขลุกขลัก
ต้องพูดว่าไงก่อนคะ
คุณอาทวง ฝากเนื้อฝากตัวด้วยค่ะ แม่จะไม่ดื้อไม่ซน จะไม่กินล้างผลาญ จะช่วยเลี้ยงก้อนถ่านค่ะ พูดไปยกมือไหว้อย่างนอบน้อม ฮึ น้องเม พูดเก่งขึ้นนะเนี่ย ชื่นชนกอุทาน
จริงๆแล้วพูดเก่งกว่านี้อีก
คนเป็นอารีบขยาย อายินดีต้อนรับค่ะน้องเม ต้องมีเรื่องสนุกแบบผู้หญิงผู้หญิงให้ทำด้วยกันอีกเยอะเลย สองสาวกอดกัน โดยมีหมาขี้อิจฉานั่งแหงนมอง เอาตีนหน้าแตะขามนุษย์ เอาจมูกชื้นๆดุนเล่น เพื่อจะบอกว่ายังมีผู้หญิงอยู่ตรงนี้อีกหนึ่ง ส่วนผู้ชายอีกคนมองสองสาวตาปรอยอยู่นาน จนหันไปมองเห็นสีหน้าล้อเลียนของลูกน้อง เลยเปลี่ยนเป็นถลึงตาใส่หมอนั่นแทน ทุกคนมัวแต่สนใจเรื่องขนของให้สมาชิกใหม่ของบ้าน ลืมสังเกตไปเลยว่าข้าวเหนียวดำเดินคลอเคลียทุกคน แม้แต่ดวิดที่มันเคยพุ่งเข้ากัดอย่างบ้าคลั่งมาแล้ว
สบายใจแล้วใช่ไหมครับ
เมธาที่ทำหน้าที่ขับรถถามขึ้น ตอนที่สองหนุ่มกลับออกจากบ้านของชื่นชนก เมื่อเจ้าของบ้านสะดวกให้เด็กน้อยเข้าพักด้วย คุณอาหนุ่มที่เตรียมข้าวของมาบางส่วนแล้ว ก็ขนของจากรถเข้าไปไว้ในบ้าน ส่วนข้าวของที่เหลือจะทยอยขนมาตามความจำเป็น เวลาที่เขามาเยี่ยมหลาน
ใช่ สบายใจขึ้นมาก คงไม่ต้องเจอหน้าหมอนั่นอีกแล้วล่ะมั้ง หลานไม่อยู่บ้าน มันคงเลิกแวะมาหาไปเอง ไม่ใช่ว่าคุณดนัยจะตามสืบมาจนถึงที่นี่นะครับ
คนสนิทเขายังห่วง
ถ้าถึงขนาดนั้น มันต้องมีอะไรแล้วแหละนายว่าไหม มันไม่ใช่การแวะมาเยี่ยมเยียนตามประสาญาติแล้ว ดูทรงแล้วเขาไม่ใช่คนรักเด็ก ทำไมถึงมาสนใจอะไรกับลูกสาวของญาติที่ตัวเองไม่ชอบหน้า นายคิดเหมือนฉัน หมอนั่นต้องมีจุดประสงค์บางอย่าง
จู่ๆความคิดที่ว่าดนัยอาจจะรู้เรื่องชาติกำเนิดของเมจิแวบเข้ามาในหัว เป็นไปไม่ได้หมอนั่นไม่ได้แยแสตั้งแต่แรกแล้วจะมาสนใจอะไรตอนนี้
ฉันคงเดินหน้าทำงานใหม่ได้สบายใจระดับหนึ่ง ฉันเชื่อมั่นในตัวชื่น ต่อให้ไอ้หมอนั่นมันหาเจอเข้าไปตีสนิท เขาคงไม่หลงกลมันง่ายๆ แต่ไงก็ต้องคอยช่วยกันระวัง
ในรอบหลายวันมานี้ พี่น้องร่วมบิดาที่เกลียดขี้หน้ากันมากลับเจอหน้ากันบ่อยอย่างผิดสังเกต ดนัยแวะมาเยี่ยมเด็กหญิงดนยาหลายครั้งโชคดีที่ส่วนใหญ่เขาอยู่บ้านจึงกันท่าได้ง่าย แต่มีอยู่ครั้งหนึ่งที่ฝ่ายนั้นแวะมาตอนเขาไม่อยู่บ้าน แม่บ้านเปิดให้เข้าไปเพราะรู้แค่ว่าเป็นญาติกันแต่ไม่รู้เรื่องความขัดแย้ง พี่ชายคนละพ่อได้นั่งคุยกับเด็กหญิงดนยาอยู่พักหนึ่งมีแม่บ้านของเขาอยู่ด้วยดูเหมือนทุกอย่างปกติดี แต่กลางดึกคืนนั้นหลานสาวที่นอนห้องเขาทุกคืนนับตั้งแต่ย้ายมาอยู่ด้วยกันฝันร้ายร้องไห้สะอึกสะอื้นเขาปลุกอยู่นานกว่าแกจะตื่นขึ้นด้วยท่าทางหวาดกลัว เขาไม่รู้หรอกว่ามันเกี่ยวกับการที่ดนัยแวะมาหาหรือเปล่า แต่เลือกตัดปัญหาด้วยการไม่ให้เจอกันอีก มือใหญ่ละจากการคลิกเมาส์มาทุบโต๊ะปังด้วยความโมโห เขาใช้เวลากับไอ้โน้ตบุ๊กบ้านี่มาหลายวันแล้วค้นหาทุกซอกทุกมุมก็ยังไม่เจอข้อมูลที่ต้องการ กว่าจะได้มันมาก็เลือดตาแทบกระเด็น ได้มาแล้วก็เหมือนจะเหลวเปล่ามีแต่ภาพถ่ายเล่นกับโฟลเดอร์ชื่อประหลาด ถ้ามันไม่ได้สำคัญอะไรหมอนั่นจะพกติดตัวไว้ตลอดเวลาทำไมกัน เกือบแล้วเขาเกือบจะปิดมันแล้วเอาไปหย่อนทิ้งที่ไหนสักแห่งไกลๆถ้าไม่สะดุดตากับโฟลเดอร์หนึ่งเข้า กล้องก้อนถ่าน ก่อนหน้านี้เขาผ่านเลยมันไปเพราะโฟลเดอร์ที่ชื่อภาพนั่นภาพนี่ล้วนเป็นภาพถ่ายเล่นหาสาระไม่ได้เขาเลยคิดว่ากล้องก็คงมาแนวเดียวกัน แต่จู่ๆข้อมูลชุดหนึ่งก็ไหลเข้ามาในหัว คุณวิทย์พาคุณหนูไปหาก้อนถ่านค่ะ ยายแก่ที่บ้านนั้นเคยบอกกับเขาในเย็นวันหนึ่งที่เขาแวะไปหา
ใคร
เขาจำได้ว่าถามกลับไปเสียงหงุดหงิด ลูกหมาของคุณหนูค่ะ หรือมันจะเป็นไอ้หมาดำตัวนั้น แล้วกล้องหมายถึงอะไรความสงสัยเริ่มคืบคลานเข้ามา ช่างเถอะคลิกเข้าไปดูสักหน่อยมันคงไม่เสียเวลาไปมากกว่าที่เสียไปแล้วหรอก คิดได้แบบนั้นก็คลิกเข้าไปดูในนั้นเป็นภาพวิดีโอทั้งหมด มุมมองแปลกๆเคลื่อนไหวเร็วมากจนเหมือนคนถ่ายไม่อยู่นิ่งเลยแต่พอพิจารณาดีๆเขาก็พบว่ามันเป็นคลิปจากกล้องที่ปลอกคอสัตว์เลี้ยงคลิปในนี้เห็นภาพญาติเขาและลูกสาวของฝ่ายนั้นด้วย เขาเริ่มใจเต้นแรงจนต้องสูดลมหายใจเข้าลึกก่อนจะไล่คลิกไฟล์ต่างๆไปเรื่อยๆ ถึงกับพรูลมหายใจออกมา เมื่อเห็นว่าโฟลเดอร์ล่าสุดถูกบันทึก1 สัปดาห์ก่อนญาติเขาจะตาย มันไม่มีอะไรมากระทบถึงเขาแน่ แต่จะให้ดีควรหาทางเอาปลอกคอนั่นมาดู จะได้รู้ว่ามันเป็นกล้องแบบไหน และไฟล์ที่กล้องบันทึกไว้มันถูกอัปโหลดไปที่ไหน แล้วไอ้หมาเวรตัวนั้นมันอยู่ที่ไหน นึกไปนึกมาเขาก็ยิ้มออก หลานสาวตัวน้อยต้องรู้เรื่องนี้แน่ๆ เขาคงมีเรื่องต้องเคลียร์กับแม่หนูน้อยเพิ่มขึ้นอีกเรื่องแล้ว